ก็สินค้ามันเพิ่งมาส่งนะ คือตัวเนี้ยใช้มาเป็นกระปุกที่2แล้วอันเนี้ยเป็นกระปุกที่2มันจะตัวเดียวกัน มันเป็นสินค้าของคนจีนอะซึ่ง ตอนแรกอะเราก็ไม่กล้าเสี่ยงใช้อะเพราะว่า ราคามันถูกมากเลยอะ คือราคามันถูกมากจนเรารู้สึกแบบ เฮ้ย จะกล้าใช้ดีไหมวะ แต่ว่าคือตัวเนี้ยเราใช้มาเป็นกระปุกที่2แล้วอะ คือกระปุกแรกที่ใช้หมดไปอะมันก็ ใช้ดีนะแล้วก็ ใช้แล้ว หน้าตึงอะใช้แล้วหน้าตึงอะแล้วก็ ไม่แพ้ มันจริงๆแล้วมันก็คือเป็นครีมลดริ้วรอยแล้วก็บำรุงผิวหน้าแต่มันเป็นของคนจีนไง มันจะขายเป็นเซตน่ะ ก็คือเขาจะให้ลงเซรั่มก่อน แล้วก็พอลงเซรั่มเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ ใช้เป็น ตัวนี้ ก็ใช้ดีนะ คือช่วงสงกรานต์อะ ช่วงสงกรานต์อะ ราคาสินค้ามันจะลดค่อนข้างเยอะอะ คือช่วงสงกรานต์นะราคาสินค้ามันลดค่อนข้างเยอะเลยแหละโดยที่ว่า ของเก่าอ่ะยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> ของเก่าก็ยังใช้ไม่หมดนะแต่ก็จะเอาของใหม่อ่ะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวนี้ก็ถูกนะ ขวดละ100เองอ่ะ เป็นเซรั่มน้ำนมมะพร้าวอ่ะ ก็ใช้ดีนะ ใช้ไปนิดเดียวเอง ตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าเนี่ยมันยี่ห้อไอ้นี่นะ ยังอ่ะยังโคมอ่ะมันเลียนแบบชื่อลังโคมไงของอเมริกามันจะเป็นยี่ห้อลังโคมใช่ จริงๆตัวนี้มันเป็นครีมลดริ้วรอยแล้วก็เป็นครีมสำหรับคนที่ หน้าชอบเป็นสิวอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเราเอามาทาคอนะเพราะว่า มันเป็นของยังโคมไงมันไม่ใช่ลังโคมอ่ะเราเลยจะเอามา ทาคอแล้วก็ทาเราจะเอามาทาคอกับทาหน้าอกมากกว่า จริงๆมันก็เป็นครีมสำหรับ ลดริ้วรอยแล้วก็สำหรับคนที่เป็นสิวอ่ะ ยังโคม กับ วงไอเนี่ยกำลังดังเลยวงยังโอมยังอม เนี่ย ยังโคม จริงๆตัวนี้มันก็เป็นอาหารเสริมของคนจีนนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเรียกเป็นยาลดน้ำหนักอ่ะ แต่ว่ามันมีอย.ไทยนะ มันคืออาหารเสริมลดน้ำหนักอ่ะ มันมีกาแฟด้วยนะ มันยี่ห้อไอเนี่ยลิโซ่อ่ะ คือหนึ่งเลยนะ ถูกกว่า Made in Thailand อ่ะ มันเป็น Made in China มันเป็น Made in China แต่มันมีอย.ไทยนะ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นผสมสารสกัดจากสมุนไพรประมาณ10 ชนิดได้มั้ง แล้วก็มันก็จะมีเซรั่ม คัตเตอร์อยู่ไหนวะ หาคัตเตอร์ดิ คือตัวเนี้ยเราใช้กระปุกที่2เพราะว่ากระปุกแรกที่ใช้หมดไปอ่ะเรารู้สึกว่า คือใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื่นอ่ะแล้วก็ตึงอ่ะใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันตึง ราคามันถูกซะจนเราแบบ นึกถึงสมัยเป็นวัยรุ่นอ่ะ สมัยเราเป็นวัยรุ่นอ่ะพวกครีมอะไรพวกเนี้ยราคาแพงมากเลยนะ สมัยเราเป็นวัยรุ่นอ่ะเวลาเราจะซื้อครีมอะไรพวกเนี้ย แทบจะต้องอดข้าวเลยนะสมัยเราเป็นวัยรุ่นอ่ะครีมแบบเนี้ยกระปุกหนึ่งอ่ะ ไปซื้อที่ฟิวเจอร์อ่ะไปซื้อที่ห้างไปซื้อที่บิ๊กซีไปซื้อที่ฟิวเจอร์อ่ะ ใช้เงินไปประมาณ500ต่อกระปุกอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้100ก็ซื้อได้แล้วอ่ะคือครีมแบบเนี้ยสมัยก่อนอ่ะ คือครีมแบบเนี้ยสมัยก่อนเวลาเราจะใช้อ่ะหรือซื้ออ่ะของ มันจะมีของที่ถูกๆอ่ะมันจะเป็นของมิสทีนกับเอวอนอ่ะถูก แล้วก็มันก็จะมียี่ห้อที่ไม่ค่อยดังอ่ะส่วนถ้าเป็นยี่ห้อแพงๆอ่ะ ถ้าเป็นยี่ห้อแพงๆอ่ะอย่างครีมแบบเนี้ยครีมแบบเนี้ยยี่ห้อนีเวีย เมื่อก่อนอ่ะ ที่เราไปซื้อในห้างอ่ะกระปุกนึงอ่ะ590พันกว่า คือเรามองว่าเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย มีทางเลือกที่ดีกว่านะเพราะว่า คือเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยมันมีทางเลือกที่ดีกว่าตรงที่ว่า ราคาสินค้ามันถูกอ่ะ ขวดนี้แม่งก็ไม่ติดขวดเนี้ยแม่งก็ไม่ได้ติดสติกเกอร์ให้ ตอนแกะออกมาแม่งไม่ยอมติดสติกเกอร์ให้ ตัวเนี้ย อันนี้มันยังติดสติกเกอร์ให้ Bio Aqua Bio Aqua อย่างสมัยก่อนอะแบบอย่างลิปใช่ไหมอย่างลิปเนี่ย อย่างพวกลิปนะ ถ้าเป็นลิปของ ถ้าเป็นลิปนะ ถ้าเป็นลิปของเมนโทลันทัมเนี่ย ก็แท่งหนึ่งก็ประมาณ100 8-9 บาท100อันนี้คือราคา คือลิปของเมนโทลทัมอะถ้าไปซื้อในห้างก็แท่งหนึ่งก็ตก89 บาทหรือ100แต่ว่าพอมาดู อันเนี้ยมันเขียนว่าอะไรอะ มันเป็นผลอะโวคาโดอะมัน อะไรเนี่ย อันเนี้ยแถมนะ เนี่ยคือลิปสติกแถมแท่งหนึ่งก็น่าจะตก20 บาทอะเราคิดว่าก็ของจีนนั่นแหละ เราคิดว่ามันน่าจะของเมืองจีนนั่นแหละตัวหนังสือมันเล็กเหลือเกิน มันก็เป็นลิปมัน ที่มีสี มันเป็นลิปมันอะแต่ว่า พอทาไปแล้วมันจะออกชมพูชมพูอะ แต่ของเมนโทลันทัมนี่มันมาตรฐานอยู่แล้วไงมันเป็น นำเข้ามามันก็แพงอยู่แล้วล่ะ ของเมนโทลันทัมแท่งหนึ่งก็ คือถ้าเป็นของเมนโทลันทัมมาแท่งหนึ่งมันก็ตก100อะ มันไม่เหมือนกันไง อย่างตอนเราเป็นวัยรุ่นอะเวลาจะซื้อครีมอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องเตรียมเงินไปแล้วอะ500ซึ่งเราก็ต้องแบบกินมาม่า คือจะซื้อครีมกระปุกหนึ่งอะก็คือต้องแลกกับการกินมาม่า3 วันอะ เพราะว่าสมัยก่อนของมันแพงไงแต่สมัยเนี้ยของมันถูกอะ สมัยนี้ของมันถูกมากอะครีมกระปุกหนึ่งก็แค่แบบอย่างครีมกระปุกหนึ่งนี่ราคาก็ตกแค่100เดียวเองมั้ง อย่างตัวเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นสูตรไอเนี่ย มันเป็นสูตรว่านหางจระเข้ไง ซึ่งมันเป็นอะโลเวล่า face cream ซึ่ง เราคิดว่ามันเหมาะกับเราเพราะว่าเราเป็นสิวบ่อยอะ คือเราเป็นคนที่มีสิวบ่อยอะจึง เหมาะกับของพวกนี้แหละ อันที่จริงคนจีนอะหรือว่า สินค้าของประเทศจีน เสื้อผ้าเครื่องสำอาง ทุกอย่างเลยอะ สินค้าของประเทศจีนทุกอย่างราคาถูกหมด ทั้งไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล เครื่องสำอางอาหารเสริมเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างหมดเลยอะ มันไม่ยอมออกว่ะ อะไรมันจะแน่นอย่างนี้ โอเค เหมือนกระปุกมันจะใหญ่นะ นี่50 กรัม อันนี้มันกี่กรัมวะอันนี้ก็50 กรัมนะ อันนี้50 กรัมแต่กระปุกใหญ่ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Hydrating Refreshing Fresh Cream Aloe Vera Extract Refreshing Moisturizer ไหน ลดรอยแผลเป็น จริงๆครีมที่มีส่วนผสมของ ว่านหางจระเข้ส่วนใหญ่ราคาแพงนะ เราบอกได้เลย คนจีนมันก็อย่างนี้แหละ ชอบขายของตัดราคาชาวบ้าน บางทีก็ ขี้โกง กลยุทธ์ที่คนจีนใช้ในการทำธุรกิจก็คือ ขายของตัดราคาคนอื่นนี่แหละ ก็ต้อง ทาตัวนี้แล้วก็ ทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้ ลดรอยแผลเป็น สิ่งที่คนจีนนิยมใช้อ่ะ ก็คือว่าการขายตัดราคาคนอื่นอ่ะ กลยุทธ์ที่คนจีนนิยมใช้อ่ะก็คือการขายของตัดราคาคนอื่นจนเป็นนิสัยเสีย ซึ่งมันก็ทำให้ ให้พูดยังไงอะ การที่คนจีนขายของตัดราคาคนอื่นน่ะคนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือผู้บริโภค การที่คนจีนน่ะขายของตัดราคา อย่างอาหารเสริมของจีนเนี่ยกระปุกหนึ่งอ่ะ ก็มันมีหลายเม็ดนะประมาณ30เม็ดได้อ่ะ ราคาก็ตกประมาณ100กว่าบาทแต่พอมาดูกับ Made in Thailand เนี่ยกระปุกหนึ่งนะ350 Made in Thailand 350มาเจอคนจีนตีราคาเนี่ย สัก100ของคนจีนน่ะมันชอบขายตัดราคาชาวบ้านน่ะประมาณ200 180อ่ะ เหมือนกับว่า คนไทยขาย350คนไทยขาย350คนจีนน่ะอาจจะขายแค่180 200แค่เนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการทำธุรกิจในทุกวันเนี้ย คืออัตราการแข่งขันนะมันสูงมากอ่ะเพราะว่าคือคนจีนเขาค้าขายเก่งอ่ะ เพราะว่าคนจีนเขาค้าขายเก่งอ่ะก็เลยทำให้ตลาดเครื่องสำอางในประเทศไทยเนี่ย เจอทุบ ตลาดเครื่องสำอางในประเทศไทยอ่ะมันเจอทุบเพราะคนจีนค้าขายเก่งก็เลยทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือให้เรียกตามภาษาทางธุรกิจก็คือ SME อ่ะพวกทำธุรกิจ SME รายย่อย SME เนี่ยจะเป็นพวกทำธุรกิจส่วนตัวมีทั้งขนาดเล็กจนไปถึงขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่ต้องทำธุรกิจในยุคสมัยเนี้ยคือมันไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนการทำธุรกิจในสมัยเนี้ยมันมีคู่แข่งเยอะ มีการตัดราคากันเยอะ แล้วก็มีมิจฉาชีพก็เยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาทักทายค่ะก็ แต่ถ้าพูดจริงๆอ่ะคือคนที่มีเชื้อจีนอ่ะ ใช้ของพวกนี้ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ อย่างคือเอ๋สั่งไอ้นี่มา ขนมพม่า แล้วก็ขนมพม่า แล้วก็เครื่องสำอางพม่า ขนมพม่า กาแฟพม่าอะไรพวกเนี้ย ราคาถูกพอๆกับของจีนเลยนะ ขนมพม่า เครื่องสำอางพม่า กาแฟพม่า ราคาถูกพอๆกับสินค้า made in China เลย แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ย ของเขมรน่ะ กับของอินโดนีเซีย จะราคาถูกสุด แล้วก็ของถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ย เขมรกับอินโดนีเซียถูก แต่ถ้าเป็นของปากีสถานอินเดียเนี่ย ไม่ถูก ไม่ถูก แต่ถ้าให้พูดถึงคุณภาพนะ ของ made in เขมรคุณภาพ ดีกว่าจีน ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ย ถ้าเป็นเสื้อผ้านะ คุณภาพของเสื้อผ้า คุณภาพของการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ของเขมรน่ะ คุณภาพดีกว่าคนจีนเยอะเลย แต่ถ้าให้พูดถึงพวก ขนมอาหารหรือเครื่องสำอางอ่ะ ถ้าเป็นคนที่มีเชื้อจีนอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแพ้สินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ประเทศไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง ส่วนใหญ่คนที่มีเชื้อจีนอ่ะ จะไม่ค่อยแพ้สินค้าที่คนจีนผลิตอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เลยนะ จะไม่ค่อยแพ้ มันจะมีแค่ส่วนน้อย ซึ่งมันก็เหมือนอาหารน่ะ เหมือนกับว่าถ้าคนที่แบบ มีบรรพบุรุษน่ะ มีบรรพบุรุษที่มาจากบนเขาอ่ะ หรือคนที่แบบ คือบางคนอ่ะ เขาจะแพ้อาหารทะเลไง เข้าใจไหม บางคนแพ้กุ้ง คือมันเป็นที่สายพันธุ์อ่ะ มันเป็นที่สายพันธุ์ กรณี คนจีนเนี่ย คือเราจะสนใจกลุ่มมาเฟียจีนอะที่ว่าเข้ามา ทำพฤติกรรมทุเรศทุเรศในประเทศไทย มีการแบบลักพาตัวหรืออะไรพวกนี้มากกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันก็ ขายตัดราคากันเหมือนกันนะ ขายตัดราคาบอกได้เลย ถ้าซื้อในห้างอ่ะ มันก็ แพงอ่ะ ถ้าซื้อในเน็ตอะถูก ซื้อในห้างอ่ะแพง ซื้อในเน็ตเนี่ย ราคาตก200ซื้อในห้างราคาตก300แต่จริงๆมันก็เป็นของนำเข้า คือคนจีนค้าขายเก่งอ่ะ แล้วไม่รู้เป็นไงคนจีนเนี่ยก็ ก็ชอบมาไทยอ่ะทั้งจีนดีจีนมันจะมีอยู่2กลุ่มอ่ะพวกทำผิดกฎหมายกับพวกทำถูกกฎหมายอ่ะพวกที่ทำผิดกฎหมายก็ชอบเข้าไทยพวกทำถูกกฎหมายก็มา นะคะ แต่ถามความรู้สึกเอว่ามันเขาก็ไม่ได้หลอกนะสินค้าเขา คือถ้าให้เทียบกับสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยเราว่าสมัยเนี้ยสบายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยสมัยก่อนอะไรก็แพงเสื้อผ้าก็แพงสมัยก่อนนะเสื้อผ้าตัวหนึ่งนะ200 บาทสมัยก่อนนะเวลาเราจะซื้อเสื้อยืดตัวหนึ่งอ่ะ200 250เดี๋ยวนี้ ตัวละ70-80สวยๆทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนซื้อเสื้อยืด200เดี๋ยวนี้ซื้อนะ70-80สวยๆทั้งนั้นเลย Made in เขมร Made in เวียดนาม Made in อินโดนีเซีย แล้วก็เครื่องสำอางเสื้อผ้าถูกราคาถูกลงถูกลงหมดเลยอะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง อาหารเสริมขนมถูกหมดสมัยเนี้ยมันแปลกกว่าสมัยก่อนตรงที่ว่า ค่าครองชีพอะมันสูงขึ้นแต่ว่าราคาสินค้านำเข้าอะมันถูกลงหมดเลย ค่าครองชีพทุกวันนี้มันสูงขึ้นนะแต่ว่าราคาสินค้านำเข้าอ่ะมันถูกลงเช่นอะไรแพงขึ้นบ้างข้าวสารแพงขึ้น น้ำอัดลมแพงขึ้นน้ำตาลแพงขึ้น ราคาสินค้าในห้างอ่ะแพงขึ้นแต่ราคาสินค้านำเข้าอ่ะถูก ข้าวสารแพงน้ำตาลแพงกะปิแพงไข่แพงขนมปังแพงแต่ว่าพวกสินค้านำเข้าเนี่ย มันเข้ามาทำลายธุรกิจ คือในร้านหนังสือต่างประเทศอ่ะมันจะมีไพ่ทาโร่อ่ะขายเยอะ ในร้านหนังสือต่างประเทศอะพวกคิโนะคุนิยะ เอเชียบุ๊กร้านเอเชียบุ๊กร้านคิโนะคุนิยะจะมีไพ่ทาโร่ต่างประเทศไพ่ oracle ต่างประเทศขาย ของ Pagan Tarot หรือไพ่ชุดดังๆเนี่ย เราซื้อนะประมาณ1,800แล้วก็มีบางชุดน่ะ2,000กว่าก็มีแต่ว่าพอไปซื้อ Made in China เนี่ย100ราคาเท่าไหร่200 180ราคา200จากไพ่ชุดเนี้ย ถ้าเป็นของแท้ถ้าไพ่แท้มันขาย1,800แต่ถ้าไปซื้อใน Shopee ใน Lazada มันเหลือชุดละ200แต่กระดาษคนละเกรดกันเลยมันจะเป็นกระดาษไม่เหมือนกัน มันจะเป็นกระดาษที่ไม่มีคุณภาพกระดาษมันจะบางๆถ้าเป็นของจีนเนี่ยไพ่มันจะขนาดเล็กกระดาษไม่ค่อยมีคุณภาพแต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะเป็นกระดาษพรีเมียมอย่างดีเลยแล้วก็ไพ่ใหญ่ ถ้าของแท้อะไพ่จะใหญ่กระดาษพรีเมียมแต่ถ้าเป็น ของจีนของอะไรแบบนี้มันจะถูก แต่ถามความเห็นเราอะเราคิดว่า คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์เนมไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชอบที่จะซื้อของถูกมากกว่า เพราะว่ามันเป็นกระดาษโดนน้ำก็เปียกเหมือนกันนั่นแหละ เจอปลวกกินได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ